จักโมงแล้วน่าจะจ้า
บ่าย 2กว่า ยัง
เอาไปสามกระทะก่อนก็ได้แล้วกัน ไปตามไป
บ่าย 2 16 15 นาที อ่ะตัวนี้ส่งไป ราชบุรีนะครับ ไปถึงก็หาที่มัดนะฮะ ทำขาออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่เก็บง่ายนี่ เอาไม้ยัดเข้าไปเหยียบเข้าไป 4ใบมีดนะครับ ลาดลีลาดลี4ใบมีดนะฮะ เสร็จทุกตัวนะครับสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผิวอ้อยสวยเลย อ่ะตัวนี้ครับ อ้อยใหญ่มากลำบักใหญ่ ตัวนี้ส่งไป จำไม่ได้แล้วหลายที่
นราธิวาส
นราธิวาสตากใบ นะครับ ดูครับอ้อยลำเท่าแขน มีเวลาต้มข้าวโพดขายนะครับตัวนี้ส่งไปเชียงรายนะครับ เชียงรายเชียงรายหมุนหมุนยัดเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับผิวอ้อยสวยงาม โอเคนะครับสนใจก็โทรมาครับ ความลังเลทำให้คนเหนื่อยกลัวจะเสียเงินตกเป็นทาสเงินสุดท้ายอาจจะป่วยได้ครับเจ็บแขนปวดแขนปวดไหล่เมื่อย ซื้อไปใช้เลยครับจะได้สบาย ด้วยความปรารถนาดี